ตอนนี้ลำแพนท้องได้7 เดือนแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ค่อยเดินนะลำแพน
เอาเดี๋ยวประคองดีๆ
ระวังระวังระวัง
เล่นเหมือนคนท้องจริงเลยสงสัยดูน้ำเพชรบ่อย
อยู่กันมาได้7 เดือน ทำไมมันเหมือน7 วัน เราผัวเมีย นัวเนียกัน ทุกคืนวัน หวานชื่น
แม่สาว ลำแพน เหมือนอยู่ในแดน วิมาน มีผัวดี ทุกด้าน ชีวิตสำราญ รารื่น
พี่มี รัก ทูลหัว มอบให้ทั้งตัวทั้งใจ ไม่คิดจะเหลือ เพื่อไว้ เอาไป ให้ใคร คนอื่น
น้องจะจดจำวาจา
รักพ่อ
ที่พี่พูดมา วันนี้ จะเหมือนวัน พันปี รักยังไม่มี คมคืน
รักที่พี่ มี มั่นคง มันจะยืนยง ยั่งยืน
ขอบใจนะ
ลำแพนไม่ต้องห่วงนะ พี่จะขอรักและจะดูแลลำแพนกับลูก ให้เท่ากับชีวิตของพี่แก้วเลย
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะพี่แก้วมีอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะทำไมสีหน้าดูเครียดๆแบบนี้ล่ะพี่
ลำแพน ลำแพนจำได้หรือเปล่า ที่พี่แก้วเคยบอกกับลำแพนว่าพี่น่ะมาทำธุระที่บ้านเจ้าเจ็ดและตอนนี้เนี่ยมาถึงเวลาที่พี่จะต้องไปจัดการทุกอย่างให้มันเรียบร้อย ลำแพนรอพี่อยู่ที่นี่นะถ้าหากว่าพี่จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพี่แก้วจะรีบกลับมารับลำแพนกับลูกเข้าไปอยู่ในเมืองด้วยกันกับพี่
ลำแพนเข้าใจดีจ้ะพี่ว่าพี่จะต้องกลับไปทำงานกลับไปใช้ชีวิตของพี่แต่ว่าพี่แก้วใจ ฉันลำแพนรู้สึกใจหายยังไงบอกไม่ถูกเลยจ้ะพี่แก้วพี่แก้วสัญญาได้ไหมว่าพี่แก้วจะต้องกลับมาทันลำแพนคลอดลูกพี่จะต้องกลับมารับลำแพนกับลูกนะจ๊ะ
ได้สิลำแพนเหลืออีกแค่2 เดือนเท่านั้นเองพี่จะรีบจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยและพี่ จะได้รีบมารับลำแพนกับลูกเข้าไปอยู่ด้วยกันนะ
ลำแพนจะรอพี่ที่บ้านเจ้าเจ็ดนะ
และที่สำคัญ สร้อยเส้นนี้ พี่เนี่ย จะขอให้ลำแพนเก็บเอาไว้ พี่มอบให้ลำแพนกับลูกนะ ลำแพนห้ามทำหายเด็ดขาดถ้าหากว่าลำแพนคิดถึงพี่ ลำแพน ก็หยิบสร้อยเส้นนี้ขึ้นมาดูนะลำแพน
จ้ะพี่แก้ว ฉันจะเก็บรักษาเอาไว้ดีที่สุดเลยจ้ะ
น้องจงรอพี่กลับมา คงใช้เวลา อีกไม่นาน จงรอพี่ อยู่ที่บ้าน นะควันตา
ฉันจะรอพี่ที่บ้านเจ้าเจ็ด กลับมาหาลำแพนกับลูกด้วยนะ
ดูแลลูกให้ดีนะ
และแล้วเจ้าแก้ว
พี่จะรีบกลับมาลำแพน
สีโชคตามทศรส
ลำแพนรอพี่นะ พี่สัญญา
กลับมาหาลำแพนกับลูกด้วยนะจ๊ะ
พี่ไปก่อนนะ
อย่าทิ้งลำแพนกับลูกนะ
จากลำแพน
ฉันรักพี่นะพี่แก้ว
เดี๋ยวสิแม่
อย่าลืมกลับมาหาลำแพนกับลูกนะจ๊ะ